สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า FC ไปวันนี้เราก็ไปเที่ยวลพบุรี เชิญไปกินอะไรอร่อยอร่อยที่ลพบุรี ก็ช่วงนี้ก็พักผ่อนสมองนะคะ ก็โอ้ยเข้าไปดูแล้ว รู้สึกว่าอี หมูกบฏเป็นไงจ้าตอนนี้ใครก็เริ่มหูตาสว่างแล้วนะจ๊ะ จ้าไอ้ขี้คุกไป cover อะไรเนี่ย ระวังจะเสียเพื่อนดีๆนะ เออขี้คุกติดคุกติด เสเพก็อย่าจะดึงเพื่อนดีๆนะคบคนพาลพาลไปหาผิด มีเพื่อนเป็นบัณฑิตก็ คีปเอาไว้นะคะ ระวังจะเสียเพื่อนดีๆนะเพราะคบเดรัจฉานอย่างเราบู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  นะ เซอรี่เขาก็บอกแล้วเขาก็เตือนแล้วขนาดเซอรี่นะเขาดูอยู่ภายนอกเขาไม่ได้เคยเข้าข้างอึ่งไม่ได้เคยเข้าข้างใครเขายังหูตาสว่างนะคะแล้วก็ FC หลายๆคนแล้วก็หูตาสว่าง รู้แยกแยะก็ขอ FC ทุกๆคนหูตาสว่างอย่าไปว่ามีเงินแต่โง่ให้ราวกบฏนะคะให้ต่างด้าวอีราวหมูอีราวหมูคนนี้อีราวหมูคนเดียวนะคะที่แบบอุปโลกนะ ด่าทุกคนมุดก็ไปหาคนนู้นคนนี้ก็เอ้ยปากดีหาข้อมูลเขาไว้ว่าไม่พอใจเขาเขาไม่เป็นพวกโอ้ ไม่เป็นพวกไม่โง่เหมือนคนขี้คุกที่หูหนวกตาบอดหูดับ สมองกลวงพูดอะไรเสี้ยมอะไรก็เชื่อเขาอยากจะกลางอยากจะโชว์ว่าอ๋อยข้านี่คือแบบว่าเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่อ๋อมีนางโก่งเป็นแม่แล้วมีไอ้มาเลงเป็นพ่อก็อยากจะโชว์บารมีอวดร่ำอวดรวยนู่นนี่นั่นว่าโอ้ยนี่เนาะฉันรวยมากนู่นเขาสั่งให้เห่าใครก็เห่าอยากจะฟ้องใครจะเอาอึ่งเข้าคุกก็ทำผลสุดท้ายหมดเกือบแสนนะแล้วเราดูไปเดือนนี้นะยกแล้วยกอีกสองนะคะ หมดไปเท่าไหร่นะถามพี่นอนทุเรียนดูด้วยแล้วไม่จำเป็นจะต้องออกมาด่ามาเห่าใครหรอกนะจ๊ะนะคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองโง่ด้วยแพ้ด้วยส่วนคนที่ชนะเข้ามากับแบบว่าจริยธรรมนะคะ <laughs> ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะมีคุณธรรมด้วยนะคะเพราะว่าทีมของเขานี่มี FC สายบุญจริงๆนะคะแยกแยะออกนะคะแล้วพวกเราไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นหรอกค่ะนะถึงเราจะใช้กฎหมายดีกว่าเพราะว่าน้ำลายสู้ไม่ได้อุ้ยข้างหน้าเป็นเขาอะไรคะ โอ้ยสวยจังเลยนี่สถานีพัฒนาที่ดินลพบุรีนะคะเราก็จะไปเที่ยวหาอะไรอร่อยๆกินกันนะจ๊ะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะคิดว่าเอ้ยหายไปไหนอึ่งหายไปไหนก็เสร็จภารกิจแล้วก็เที่ยวพักผ่อนนะคะแล้วเพื่อจะได้เดินทางกลับไปทำมาหากินต่อนะคะก็เลยลองเป็นคลิปให้ดูว่าช่วงนี้ก็มาแถวมาเที่ยวนะคะ หาความสุขดีกว่า อากาศก็ดีดีช่วงนี้ถึงไหนแล้วใกล้จะถึงลพบุรีแล้วเดี๋ยวจะไปเดินไปกินอะไรอร่อยๆในห้างนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะนะคะ FC ก็มาบอกว่าช่วงนี้พักผ่อนเที่ยวตามภาษาคนมีงานทำนะคะไม่ใช่ขอทานหรือไม่ใช่เหมือนคนกบฏเหมือนหมูนะแล้วก็พวกเดรัจฉานอวตารคนขี้คุกที่อุปโลกไปไหนก็ไม่ถูกโง่ไหวพริบก็ไม่มีจะไปไหนมีสังคมไม่มีหรอกมีแต่แค่อุปโลกในโลกโซเชียลนะคะ สู้อึ่งก็ไม่ได้อึ่งนี่เขาแบบว่ามีไหวพริบจะไปไหนเขาก็ได้ไปนะคะ เขาก็กินอยู่เป็นนะคะได้เที่ยวได้พักผ่อนสมองนะคะส่วนเรื่องของคดีก็ เอายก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 ยกแล้วยกอีกเดี๋ยวไปเดือนยกอีกก็สลองอีกนะคะ ส่วนใครที่ตกเป็นจำเลยก็หาเงินเตรียมประกันตัวดีๆนะจ๊ะว่าแต่ทางไอ้หมาโค้งหมาแค่อะไรทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ตกเป็นจำเลยตอนนี้ก็ระรานก็ไปทั่วพูดถึงก่อนที่จะพูดถึงไอ้หมาขี้เรือนกับไอ้หมูขี้รานะคะโอ้ยออกมาข่าวคอนเทนต์นู่นนี่นั่นโอ้ยดูแล้วแบบว่าช่างไร้สาระมากเลยนะคะไร้สาระมากเลยเนอะไอ้หมูนะเอาหมูขี้รากับหมาขี้เรือนหมาขี้เรือนเห่าไปเห่ามาอย่าลืมถึงวันประกันตัวตัวเองด้วยนะจ๊ะ แล้วก็แถววัดหน่อไม้ด้วยก็อีก2คดีใช่ไหม บอกเขาหรือเปล่าไอ้ที่ยัดเงินไว้หมดไปเท่าไหร่จ๊ะ หมดกันเยอะสิท่านึกว่าจะคดีจะหลุดให้หลุดแบบยัดเงินเหรอจ๊ะ โอ้โหตายแล้วสงสารนะโจรก็โดนนะก็ โอ้ไอ้หมาขี้เรือนก็โดนตอนนี้ก็ไประรานชาวบ้านเหรอคะอุ้ยกลั่นแกล้งเขานู่นเนี่ยได้ค่าสินจ้างไปเท่าไหร่คะ นะระวังนะเที่ยวไปไล่ฟ้องเขานู่นนี่ระวังเขาฟ้องกลับเป็นฟ้องเท็จนะจ๊ะ ไปใส่ร้ายเขาว่าเขาจิบนู่นจิบนี่ว่าเขาดื่มวิส กี้รั่วอะไรก็ระวังหน่อยนะเห่าไปเห่ามาเจอของจริงก็สวนกลับนะจ๊ะแล้วก็ฝากถึงไอ้ขี้คุกนะอย่าปากดีอย่าท้าทายว่าคนที่เคยมีประวัติติดคุกจำคุกมาแล้วนะคะเวลาคุณมีคดีอาญาศาลไม่รอลงโทษเหมือนอึ่งสีนะคะอึ่งสีไม่เคยติดคุกก็รอแล้วรอเล่ารอเป็น10-20 คดีก็ได้ส่วนใครที่เคยมีคดีนะทั้งเสพทั้งขายทั้งบำบัดนะยาเสพติดเนี่ยถ้าเกิดมาโดนคดีหมิ่นประมาทอีกโทษรอลงอาญาไม่มีรอลงนะคะติดคุกทันทีนะคะ ไปอ่านกฎหมายดีๆอย่าปากแจ๋วนะอย่าคิดว่าเอ้ยมึงฟ้องกูมาเดี๋ยวกูก็เอาเงินกูผิดกูก็จ่ายเงินจ่ายเงินได้แต่ค่าสินไหมนะคะส่วนคดีอาญาถ้าโจทก์เขาไม่ถอดฟ้องคุณติดคุกทันทีนะไอ้ขี้คุกนะ อยากจะฝากบอก FC ที่โง่ๆอีกหลายคนเหมือนกันนะถ้าใครเคยมีประวัติ ต้องคดีอาญาและติดคุกอ่ะถ้าคุณมีคดีครั้งต่อไปโทษคุณจะไม่มีวันรอยกเว้นใครที่รอลงอาญาก็จะรอแล้วรอเล่านะคะ รอแล้วรอเล่าก็คือยังไม่ติดคุกหรอกค่ะจ่ายค่าสินไหมหรือถอนได้แต่ว่าถ้าบางคนโจทก์เขาไม่ถอนให้นะคะโทษทางอาญาของเธอเธอก็ติดคุกเลยนะจ๊ะจะบอกให้นะขี้คุกพึงสังเนียดไว้ด้วยอย่าคิดว่าโอ้ยไม่เป็นไรกูด่าเพื่อนกูมึงด่าเพื่อนมึงอาจจะโดนให้อภัยแต่ถ้ามึงด่าคนดีๆนะเขาเก็บคลิปมาแล้วมึงผิดนะเขาไม่ถอนให้มึงมึงไม่โชคดีมันอึ่งนะที่มีถอนและจ่ายแล้วจบนะหรือว่าคดีก็รอลงอาญา นะคะไอ้ขี้คุกฝ่ายอีกนิดนึงถ้าเจ๋งๆจริงอยากโดนคดีจริงเอ่ยชื่อเต็มๆก็สิอย่าป๊อดนักเลยหัวก็ล้านใจก็บด แล้วก็เนาะ โง่ก็โง่ถ้าอยากได้คดีจริงนะเจ๋งจริงมีเงินจริงเอ่ยชื่อหน่อยสิจ๊ะเอ่ยชื่อก็ตรงๆเลยไม่อยากจะไปด่าไอ้มงไอ้มือด้วยชื่อก็มีใส่ตำแหน่งเข้าไปด้วยรับรองงานนี้นะส่งข่าวถึงหน้าบ้านแล้วมึงได้ติดคุกสมใจจ้ะอันนี้เป็นข่าวดีและความปรารถนาดีจากอึ่งนะคะอ๋อ กล้าหน่อยนะคะอย่าทำเป็นอึมครึมอึมครึมนู่นนี่นั่นไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าขี้โมขี้คุยนะจ๊ะ แหมถ้าอึ่งแบบว่า มีเงินเหลือเฟือนะอึ่งก็จะฟาดหมับตรงให้หรอกแต่ว่านี่อึ่งเก็บตังค์ไว้ทำมากินดีกว่านะคะปลูกดอกไม้ส่งนอกดีกว่านะคะ <laughs> อย่างนี้ละค่ะ มีการศึกษาก็จะมีไหวพริบรู้จักคิดนะคะว่าอันไหนที่แบบว่าไม่ต้องไปแบบพ่นน้ำรงน้ำลายสร้างภาพนู่นนี่นั่นเพราะเดี๋ยวเวลาเพื่อนที่เขาคิดว่าเป็นคนดีจับได้เขาก็ไม่เอามึงละอีลาวอีหมูอีลาบูบูนะคะเขารู้สันดานมึงเลยว่ามึงเสียมแล้วเพื่อนคนที่เสียมมึงก็เงอด้วยใส่ร้ายใส่ความคนนู้นคนนี้แล้วเป็นไงจ๊ะเสียทั้งเงินนะเสียค่าโง่เสียทั้งเงินแล้วตอนนี้ระวังโดนฟาดกลับนะคะได้ข่าวว่าอึ่งเขานี่ก็ยิ้มสวยๆนะคะเดี๋ยวเขาจะฟาดคืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชนีน้อยอินเดอร์สองเดชนะคะหรือว่า ไอ้หมาเขี้ยวเรือนะคะเขาฟาดคืนแน่นอนพร้อมกับดอกเบี้ยสวยๆนะคะทุกอย่างต้องมีดอกเบี้ยนะคะทุกกันดามีค่านะคะจะเป็นค่าสินไหมเงินสดนะคะส่วนคดีอาญานี่ก็รอลงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะโชคดีอาจจะรอลงนะคะแต่ไม่มีถอนแน่นอนนะคะ รอลงไปรอลงมาบางคนเคยติดคุกคดีอาญาก็ไม่รอลงนะคะติดคุกต่อเลยนะจ๊ะก็ฝากถึงไอ้ขี้คุกเนาะอย่าปากดีนะมึงโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีเพื่อนดีๆเขาให้อภัยมึงอะระวังความอดทนเขาหมดไปเพราะมึงโง่แล้วโง่เล่าก็จะเอาเขาดึงมามั่วโง่ๆอย่างมึงเนาะ ตั้งไว้ประวัติคนขี้คุกสังคมดีๆใครเขาคบถ้าไม่แบบว่ากลับตัวกลับใจจริงๆเนาะอุปโลกว่ารวยหรือว่าสร้างภาพแบบทำบุญทุนอีแก่เมืองนอกนี่ก็ไม่ใช่เนาะค่าของคนอยู่ที่ผลงานค่ะไม่ใช่ว่ามึงจะมีเงินเยอะมาเคยนะคะถึงอึ่งเงินจะน้อยแต่สมองเยอะและฉลาดนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ค่าของคนอยู่ที่มีความฉลาดมีคุณค่าของความเป็นคนค่ะไม่ใช่อุปโลกว่ามีเงินเยอะบ้านหลังใหญ่นู่นนี่นั่นว้ายสังคมโซเชียลสังคมน้ำลายหรือจะสู้ความจริงนะคะ FC ขาปะ ใกล้จะถึงเป้าหมายละขออนุญาตลงก่อนนะคะสวัสดีค่ะอันนี้ที่เล่าทั้งหมดนี้เป็นนิทานนะคะไม่ได้กล่าวพาดพิงใครค่ะก็เล่านิทานคำๆนะคะ บางอาจภาพพจน์ไปตรงกับใครหรือตัวบุคคลรูปร่างลักษณะไปตรงกับใครก็ขอประทานอภัยก็ไม่มีเจตนาจริงๆกันนะคะ <laughs> เล่านิทานขำๆช่วงขับรถเที่ยวนะจ้า สวัสดีจ้า